เภทสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือฟุตซอลนะครับแฟนๆ Impact Arena แรงยังเหลืออยู่หรือเปล่า
ด้านบนว่าไงด้านบน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะตอนนี้นะคะไปพบกับเหล่าบรรดานักกีฬาฟุตซอลค่ะ
และตอนนี้นักกีฬาฟุตซอลทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็น Shadow Eagle และ Lightning Cheetah ลงมายังสนามของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับทีม Shadow Eagle นะคะรายชื่อนักกีฬานะคะได้แก่เฟยออฟณนนท์ดิว ออยดังวินนี่สตาร์อู บู มิกพร้อมโส และซาว่าค่ะ
เอาแล้วนะฮะต่อไปนะครับ รายนามนักกีฬานะครับ Lightning Cheetah นะครับผมมิกกี้คริสเจมินายโฟร์เฟิร์สสตาร์เพิร์ธเกรซเพลงปาแปงนัทพงษ์ตุ้ยดีเดชโชกุนและเร
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังให้กับเหล่าบรรดานักกีฬาค่ะ
ว
คุณเร็วแล้วเข้ามาพูดคุยกับเขาหน่อยมาทั้งสองทีมโอ้โห คุณขาต้องห้ามละตรงนี้ต้องห้ามแล้วเดี๋ยวเกิดศึกแล้วค่ะอย่าพึ่งนะคะทั้งคู่นะคะทั้งสองทีมอย่าพึ่งนะคุณควบคุมคุณฝั่งคุณค่ะคุณขา
อะไรนะ
ยังไงคะเมื่อกี้เห็นยืนกันมีจะเริ่มกันแล้วค่ะฝั่งเราก่อนเลยเฟย
คือผมบอกเลยว่าทีมผมไม่กลัวทีมคุณแน่นอนครับที่ผมซ้อมมาอย่างนี้นี่มือโกงผมนี่บอกเลยว่าวันนี้ชิงชีตแน่นอน อะไรนะ
ผู้รักษาประตู
เออ
ทีมผมเนี่ยยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
นี่ เอาง่ายๆขอเสียงให้กองหน้าคู่ทีมผมหน่อยโฟร์เจมีไนน์ กองหน้าคู่กองหน้าคู่ กองหน้าคู่ ไอ้นัทโดนกองหน้าคู่
ผมบอกเลยกองหน้าคู่ใช่ป่ะ กองหน้าคู่อ่ะผมบอกเลยคู่เนี้ย กระจอกจริงๆ เขาบอกว่าเขาจะยิงคุณอ่ะ3 ประตูนะที่คุณเป็นโกอ่ะ ยิง3 ประตูเลี้ยงเกินครึ่งสนามก่อนค่อยมาคุยกัน
โอ้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นโกใช่ไหมเป็นโกปกติเวลาถ่ายโปรไฟล์ที่หล่อด้านไหนอะซ้ายหรือขวา หล่อด้านซ้ายระวังขวาหน้าเละนะครับ
คุณผมมีตัวเด็ดอยู่ อันนี้คือตัวละครลับเลยผมบอกให้
ใคร
คนนี้เลยออฟจุมพล
ครับ เป็นยังไง ออฟชุมพลเป็นยังไงพูดมาสิมันเป็นยังไง
ผมวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆลงไปวิ่งเล่นกันก่อน แล้วเดี๋ยวสัก1 นาที2 นาทีหมดค่อยเอาผมลงได้ไหม ขอบคุณมากได้ไหมไอคิด5,000ลูกหนึ่งได้ไหม
คือพี่ออฟเนี่ยจะมาช่วยในวินาทีสุดท้าย คือเป็นตัวเปลี่ยนเกม แล้วผมมีอีกตัวนึงนะ
อ่ะคุณมาเดินดูนี่อ่ะมีใครบ้างทีมคุณอ่ะเฮ้ยดังพูดไหมดัง
เอาจริงๆว่าแค่ดูโค้ชก็รู้ผลชนะหรือแพ้แล้ว
นี่ คนนี้น้องของเราน้องเล็กของเรานี่ คนนี้ดีกว่า พูดหน่อยว่าเรากับพี่ชายใครเตะบอลเก่งกว่า
สูสีครับสูสี
ฝั่งนี้ไม่แต่ว่าฝั่งเนี้ยมีคนบอกว่ายังไงก็ตามขอลงคู่กัน
คือ
เฟิร์สเข้าตัง เขาบอกเลย ขอลงคู่กันยังไงก็ได้ขอลงคู่กันเอาสุลองพูดหน่อย
ไอ้เฟิร์สวิ่งเฟิร์สวิ่ง
มันมีเหตุผลที่ต้องลงคู่กันครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงคู่กันเนี่ย ทุกๆ1 นาทีครึ่งไอ้ข้าวตังจะต้องวิ่งมาหาผมแล้วบอกว่าเปลี่ยนตัวเพื่อนเปลี่ยนตัว
เขาเปลี่ยนแต่ตัวแต่เขาไม่เปลี่ยนใจไง
ดี
อ่ะโอเคเดี๋ยวส่งนักกีฬาเรานะฮะทั้งสองทีมนะไปเตรียมตัวได้เลย โอเค นะครับอ่ะไปเตรียมตัวที่ฝั่งสแตนของตัวเองได้เลยนะครับ
จ้าเลยจ้า
แต่ตอนนี้
ยังไง
คู่เนี้ยมันเขาแบบเขาเด็ดจริงไง
ยังไง
อยากคุยกับเขาอีกสักหน่อยได้ไหมคุณก๊อตจิ
ทักษะด้านฟุตซอลของเขาว่าคือดีมากๆเมื่อสักครู่เขาก็ได้มาบอกแล้วว่าเขาเตรียมตัวอย่างไรหรือว่าเขาจะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไร
โอเค
อยากจะมาตอกย้ำค่ะคุณขา
พี่เจมส์พี่โฟร์ครับ มีเคล็ดลับอะไรไหมเนี่ยต้องลงแข่งแล้วอะ
แบรนด์ซุปไก่สกัดครับ
ดูไม่ยากเลยจะมีแบบว่าหน้าเราที่หลัง
ไม่ไหวบอกแบรนด์
ใช่
การดื่มแบรนด์นี่มันทำให้ boost สมองแล้วแบบยิ่งดื่มทุกวันยิ่งดี
ใช่
เพราะเขามีอะไรโค้ช
เขาเรียกว่าอันนี้ให้ความรู้ดีกว่าพักแบบว่าให้ความรู้เขามีคาโนซีนครับคาโนซีนจะเป็นแบบว่าโปรตีนโมเลกุลเล็กอะไรเงี้ยทำให้ดูดซึมเข้าสมองง่ายอะไรเงี้ยครับเวลาแบบว่าเล่นกีฬาทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอะไรเงี้ยครับ
เวลาเตะบอลนี่เตะแบบตรงปี๊ด
ใช่ตรง
เข้าประตู
ใช่แล้วมากินแบรนด์สกัด
อ่ะได้มา
โอเคนะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับเจมโฟนี่คือเคล็ดลับเลยนะครับเวลาดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดแล้วก็ลงไปเล่นนะครับก็คือว่าจะช่วยเรื่องของสมองอยู่แล้วนะครับเมื่อสมองเราเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงยังไงเดี๋ยวขออนุญาต นะคะอย่างที่บอกไปนะคะเพราะสมองค่ะคุณค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยถ้าสมองดีก็ทำอะไรดีแน่นอนเกียว
ถูกต้องนะครับตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับไหวแน่นอนแล้วตอนนี้ โอเค
ค่ะดื่มไปแป๊บเดียวดูดซึมง่ายมากเลยนะคะกระปี้กระเป๋านะคะสดชื่นเลยนะคะไปไปกันโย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 
เอาล่ะนะครับมาเอาดีเป็นไง
1-0พอยังเนาะยังไม่นับเนาะยังไม่นับนะคะ
โอเคไอขอบคุณแบรนด์ด้วยนะครับแบรนด์ซุปไก่สกัดของเรานะครับเอาล่ะ
แล้วมันเริ่มตรงไหนรู้ไหม
เริ่มตรงไหน
ให้แยกไปเตรียมความพร้อมนะคะฝั่งที่เป็น Shadow Eagle คุยกันแบบวางแผนกันนี่นั่นนู่นนะคะฝั่ง Lightning Cheetah ถ่ายรูปก่อน จะได้มีลง IG เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นะครับโอเค นะฮะลง IG แล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมเลยนะครับเพราะว่าพี่นิกกี้จะไปเม้นทุกคนว่า follow me please นะครับ
รู้จริงไอ้เพื่อนรักนะคะอ่ะกติกาฟุตซอลของเราค่ะคุณเลโอขานะคะกติกานะคะจะเป็นฟุตซอล7คนค่ะระยะเวลาการแข่งขันนะคะเราจะแบ่งเป็น2ครึ่งเวลานะคะครึ่งแรกค่ะ30นาทีและครึ่งหลังอีก30นาทีค่ะรวมเวลาการแข่งขันทั้งหมด60นาทีค่ะ
ครับผมกติกาพิเศษนะครับคือสามารถที่จะเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับตอนนี้ทั้ง Lightning Cheetah แล้วก็ Shadow Eagle นะครับก็มีการปรึกษากันเพราะว่าอย่างที่บอก หัวหน้าทีมคุณนิกกี้และคุณเฟยก็ต้องมีการวางแผนนะครับว่าใครจะเป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับผมนะ 7คนแรก
ค่ะ ถูก ผู้เล่นตัวจริงเท่าไหร่ดิฉันเห็นหลายท่านแล้วน่าจะเป็นผู้เล่นตัวจี๊ดด้วยวันนี้ นะคะ
นะครับ
ค่ะก่อนอื่นก่อนใดเรียกนักพากย์มาดิ นักพากย์ไปไหนแล้วนักพากย์ฝั่งนั้นมาดิ
นักพากย์ของเรา
น่ะ
เขาขอเลยเขาขอพากย์เองนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไป นะมอบช่วงนี้ให้กับนักพากย์นะนิกกี้ณฉัตรและเฟยภัทรครับ นักพากย์คุณไปไหนอ่ะ
ไปไหนนะ
เอาไมค์ไหม อ๋อเรียกก่อน จะรับหน้าที่นะครับทั้งกัปตันทีมและเป็นนักพากย์ด้วย
ได้เลยค่ะ
นะครับ
อ๋อเขามีการโยนหัวก้อยเพื่อจะเลือกใช่ไหมคะเลือกฝั่งว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณขาคุณกับกีฬาฟุตซอลนี่คุณถือว่าได้ไหม
ได้ครับ
คุณทราบกติกาดีไหมทำไมต้องมีการเลือกแดนก่อนอะไรยังไงมันได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงไหม
ก็อาจจะเป็นเรื่องของแสงอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่เดี๋ยวไงมันก็ต้องสลับกันอยู่แล้วครึ่งหลังนะครับเอาล่ะคุณ จริงๆผมคนที่ผมดูแล้วผมเป็นห่วงที่สุดคือใครรู้ไหม
ใคร
คุณออฟจุมพลอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นตัวปิดเกมคุณ
อ๋อปิดเกมเลย อะไรนะ
จ้างอะไรคะ
ออฟจุมพลบอกว่าอะไร เดี๋ยววันนี้ทีมผมเนี่ยทุกคนจะได้รายได้เสริมจากออฟจุมพล
ยังไง
พอออฟจุมพลบอกว่าเดี๋ยวใครให้ยิงเข้าเนี่ยให้ลูกละ2,000
โอ้โห
ก็ต้องปล่อยกันนะ
อาชีพ
อาชีลูกละ 2,000
อาชีพคุณไปมีไหม2,000
ลูกละ2,000เลยเหรอพูดไปมึงรวยเลย
อ๋อไม่สู้
ได้2,000ก็ได้ผมอะ ลูกละ2,000ได้เหมือนกัน
อ่ะ
เล่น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 พูดเล่นเล่นไม่มีจริงนะไม่มีจริงนะตรงนี้นะคะ
นะครับ โอเคเดี๋ยวให้นิกกี้กับเฟยนะครับไปภาคร่วมกับพี่ตั้มด้วยนะครับ
โอเค